โอ้โหตัวละครเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เอาละครับแบบนี้จริงๆมันมีนานมานานมาสักพักแล้ว แล้วผมก็ไม่เคยเล่นเลยแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นขึ้นมา ผมก็เลยเข้ามามันชื่อว่าแบบ Sing a Song Karaoke ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมคือมัน sing song แหละมันเป็นแบบร้องเพลงที่มีแต่เพลงฝรั่งแหละเพลงนี้เลย
ลาลาลาไปเลยเฮ้ยเพลงนี้บิม
มันคือเพลงอะไร
You're then.
ไม่เคยฟังเหรอ
ไม่จัดเลย
เพลงอะไรพี่ไม่ใช่กูไม่ใช่หนู
เออ
Hush, I don't speak. When you speak, you're no.
โอ้โห นี่มึงอ่านเลยนี่หว่า
You bitch, shut up.
เพื่อน
I hate it. When you listen to this,
อยู่เป็น คีบอินชัด
<laughs>
มึงอ่านเลยนี่หว่าเพื่อนเออเว้ย
เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ
พี่ไว้โชว์ดิ
ให้หัวใจ
ไม่โชว์ดิพี่พี่โชว์ดิพี่โชว์ดิอ่ะ
อ้าวจบละ
เฮ้ยมันจบรอบแล้วเราไปรอบหน้ารอบหน้า
รอบ ว้า
เป็นอะไรวะอุ้ย
Ya git ya.
โยโย่
<laughs>
It's frog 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 frog
It's frog in my home น่าจะป๊อป
มาให้บีมอ่ะเอาออกมาพร้อมมาพร้อม
เฮ้ยทำไมสองคนอ่ะ
เฮ้ยมันร้องคู่อ่ะ
คู่เหรอชิบหายละ
ใช่เหรอ
You can best both worlds.
อันนี้คือเขามาทำอะไรอ่ะ
วันติ๋ง
Take it slow.
เอ้ยพอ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 หัวใจหัวใจหัวใจให้ให้ให้
Then you're
ให้กบให้กบเขียวด้วยอืมกบเขียวกบเขียว
show.
ไอวีมา
เข้ามาเขา เข้ามาปั่น
Take my heart, don't break it. Love me
<laughs>
เพลงอะไรวะ
too.
เอาไปเลยพี่ไป
โอ้ยแก
อ้าว
เอาทำไมคนเดียวอ่ะทำไมคนเดียวอ่ะ
ไม่ทัน มันแล้วแต่เพลงอะดิเอาไอ้นี่ไม่มีไมค์
ไม่เป็นไรบ้าง
Take my heart, don't
เอาเปิดละ
เอาดิไง
break it. No,
<laughs>
ย่อพี่เฮ้อหัว
อันนี้แรปป่ะครับ
ไม่ได้ไม่ได้บุรีนะแต่เหมือนพูดเดือดอะ
อันนี้แรปอันนี้แรป
แรปครับเหี้ยเก่งว่ะชื่อมันเก่งอย่างนี้วะ
<laughs> อ่ะค่ะให้กบให้กบให้กบ
โอ้โห
มันคุ้นๆอย่างวะ
เอาวันติ่งไอ้ดอนโนวายอีดัสบิไปเธอหาวหาดยูทรายคิดได้อินมาอินสปายสปายสไปดูดูถาม all I know
มันมันมันเพลงนี้เหรอวะมันเพลงอันนี้เหรอวะ
วันติ่งไง
Tonight the music seems so loud.
เอ้ยเพลง นี้
I wish that we
เฮ้ยเฮ้ยพี่ พีทไปเลยพี่พีท
ไป
could.
พี่พีท
เลยไปเลยไปเลย
กดแล้ว
ไอ้พี่
What the fuck
ตลก
We need tonight the music scene to
เฮ้ยมึงยังไม่เปิดไมค์ยังไม่เปิดไมค์
เปิดไปหรือเปิดไป
ไอ้ Tonight the music scene so loud I wish that we could load it เข้า
ร้องไห้
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ ให้สองดาวให้สองดาว กูแก็บกูแก๊ปไว้ก่อน
นี่ไงชาลีพุทธพี่
เฮ้ยชาลีพุทธเหรอ
อ่าอะไร
I don't think that I like her anymore.
เฮ้ยฮาดาวเลย
Girl are all the same.
กูกดร้องไห้กูกดร้องไห้
Oh, they wanna break my heart. I don't think.
กูจะบ้า
ยอดยอด
เฮียกูจะบ้าว่ะ
ทำนองมันคืออะไรวะกูยังไม่รู้ทำนองเลยทำนองมันคือ
ขอเพลงที่รู้จักสักเพลงได้ไหมที่มันร้องได้
นี่ไง Faster Car ไปเลย
คุณรู้จักมากมั้งพี่รู้จักเลือกเคป๊อปไปไม่ได้เคป๊อปแล้วกันเลย
โอเคป๊อปไม่ผมหมดเลยว่ะ
เออว่ะ
ทำไม
ไม่เคป๊อป <chuckles>
อ้าวเปิดเปิดเปิด
อันนี้ปิดไมค์ก่อน
Try not to hold me down. Will I life and I'm in this down.
ไอ้จ้าเฮ้ยจ้าชิบะจ้าเฮ้
What those bit of a source?
But the for and the
I wanna drive a faster car.
มันไดฟ์
Nothing can break me. Nothing can break me.
อันนี้อันเนี้ย
มีผลเลย
ฮิปฮอปละอันเนี้ยแบบทรงฮิปฮอป
ใช่ฮิปฮอปแต่เพลงฮิปฮอปหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
ฮิปฮอปฮิปฮอปอยู่ฮิปฮอปอยู่
อ่าให้สองดาว
เคป๊อปมันแต่อยากกดเคป๊อปมากตอนเนี้ย
ฮิปฮอป
เฮ้ย Breaking One
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวพี่
เอ้ยเอาคือ อะไรกันกันวะ
Breaking One โอ้โหไม่ได้ โห
พี่ผมว่านะ
I came in like a wrecking ball.
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ นั่นเว้ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วเว้ยมันสุ่ม
มันสุ่มไง
เพราะเมื่อกี้ที่ผมได้อะที่ผมได้ผมก็กดช้าสุดละ
Now sword. I love, I love, and it was the break
อืมอ่ะมันแบบมันเลย
วันนี้ไม่ได้เลย
your wall. All you ever did was
ชอบ
มัน
break
ความกระดกลิ้นของ
ได้ร้องบ่อย
me.
พี่วะ
เกินอ่ะ
Brr.
เฮ้ยทำไมเป็นเรื่อง
มีปลื้มด้วย
กระดกลิ้นเนี่ยโชว์ศักยภาพทางลิ้นนะ
โอ้ยเพลงรู้จักไม่ได้อะครับผม
เอาดิเอาดิพี่ไปพี่ไม้ล็อกสตาร์
ไม่ได้กับไอ้คู่นี้ปะเนี่ยอ๋ออีเปรตนี่มันมันได้บ่อยจังอะ
พี่ไม้ป่ะโอ้โหไอ้นี่น้อง
Ballerina cappuccina, tralala tralala, bır bır patapim dame unke.
บึ้มบึ้มมันจะเป็นมาตั้งไหนวะ
วัน มาตะปุ่ม
Ungır,
มาตะปิมมาตะปุ่มเชี่ยอะไรวะ
ungır.
เฮ้ย
เฮ้ยมา
เฮ้ยมาเว้ย
But I'm in the tree, I'm in the breeze, my footstep on the
กูจะบ้า
ground. You see my face in every bird, but you can create me now.
เฮ้ย Sigma Boy พี่
เฮ้ยซิกมาบอยไอ้เนี่ยร้องง่ายเลยไอ้
Sigma Boy พี่
Sigma, Sigma.
โอ้โหอะไรเนี่ย
เลย
Sigma Boy เออ Sigma Boy เออ Sigma Boy Sigma Boy ถ้ากูไม่มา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 บอยกูมาไม่บ่อยแต่ Sigma Boy มาบ่อย
เฮ้ย สุดยอดสุดยอด เอาไปเลยห้าคะแนน
เก่งป่ะผมว่าเชี่ยเขาเก่ง
มันร้องง่ายเกินไอ้หาเพลงมึงก็
กูจะบ้า
Ben başlıyorum.
โอ้ยเหี้ยนี่ก็กระดกลิ้น
They can't to stop.
อะไรวะ
Babe, you're all that I want.
บึ้มบึ้มปัตตปิมต้องมา
อินเดียจริงปะเนี่ยกูว่านะไอ้สัตว์กระดกลิ้น ขนาดนี้
Everything's better now that I'm here with you.
บึ้มบึ้มประปิม กูว่าแล้วต้องมา กูว่าต้องบึ้มบึ้มประปิมต้องมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่แม่งตลกกว่าสองคนเนี้ยไอ้คนเนี้ย
เทเลอร์สวิฟ
เทเลสวิต
ไอ้บีไม่กดบ้างวะ
บีมกดมาเลยบีมแค่อ่านตามอ่ะแค่อ่านตามเฉยๆอ่ะ
ขอเพลงที่ดู
I remember tear streaming down your face when I said I never walk alone.
ร้องไห้
I
ร้องไห้
never walk alone. เออลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล
มันไม่มีไอ้เดมอนฮัลโหลสักอันเลย
ไอ้ เอาว่ะพีท
Because of your life, the way you
เฮ้ย
เอ้ย
look dynamite,
ไม่ได้เปล่า
เฮ้ยเขาร้องจริงจัง
oh baby should
ว่ะ เฮ้ยจริงจังจัดเลย เอาขำมันหยุดไปเลยเอา ขำแล้วหายเลย
เราไม่อะไรอยู่เนี่ย
อี บึ้มบึ้ม
Why ask why, better yet, why not? Why are you mocking it so much?
เพลง อะไรวะเนี่ยพี่ลองตามเลยกดตามเลยเนี่ยโคตรง่ายเลยแต่ละคำ
กดกูกดทุกเพลงอ่ะกูบอกแค่นี้
โอ้โหนี่ใครมาอันนี้คนใหม่นี่
คนใหม่คนใหม่
What the fuck
บึ้มบึ้มปะตะปิม อ๋ออันนี้
ทำเหี้ยอะไร
คือ โรบอกเนี่ยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยแต่เนี้ยทารกมาเล่นอันนี้ก็เกินไปหน่อย
อ๋อโอเคทาโร่มาเล่นนะ
And I'm telling you just how I feel. So wake up the members of my
อันนี้อะไร
มาคุยอะนี่ไงมาแล้วบึ้มบิมบาดบึ้มอะ
คู่นี้ไม่ได้ขึ้นมานาน
And I'm the languages of
อย่าลืม อย่าลืม iconic บึ้มบึ้มตะปริม
being. So wake up the members of my
เออเราเราฟัง
ใกล้จบใกล้จบเดี๋ยวมันจะบึ้มบึ้มเชื่อกูป่ะ
nation. It's your time to There's no change unless they can.
ผมก็คิดอย่างนั้น
Na, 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 na.
ไม่ทำแบ่งเนื้อก็ได้นะ
Bır bır patapim.
<laughs> บอกแล้วก็จบแล้วมันจะได้นั่น
You are beautiful,
เฮ้ย
like a dream come alive.
อันนี้ได้
เซเลน่าโกเมส อ้าวแต่พี่ไม่ได้
ไม่ได้
Så lå jeg meg igjen i morgen. Ja. Og så sovna jeg, ikke sant? Og så, te- og så hadde jeg på
เอมม่าเขา ให้มาร้องเพลง
Jeg husker ikke om jeg hadde på alarm eller ikke, men i hvert fall det gikk ikke av noe alarm.
หนูฮัลโหล
มารอบสุดท้ายหนูจะกดให้ได้ แล้วหนูจะร้อง
Og da våkna jeg bare, jeg våkna skikkelig sent, og så våkna jeg ut
เพลงไหนแม่งเลย
อ่ะดิ
med Lilly og sånn.
เอมม่าเอมม่าเอ้ยฮัลโหลเขา ให้มาร้องเพลง
You are beautiful.
โอ้โหตั้งนานเพิ่งจะมาชัวร์ beautiful
มึงคุยกับใครอะเมื่อกี้
มึงบ่นอะไรคุยกับใครเมื่อกี้มึงพูดอะไร
อ่ะพี่เนี่ยพี่กดดิอุ้ยวันที่สามอ่ะ
เฮ้ย บรื้อบรื้อปัตตปิม
เออดิ ปึ้มบริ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 ม
Biz nasıl beşinci oluruz?
อีสบรื้อ บรื้อปัตตปิม
Ayıptır ya, günahtır.
Love you love you love you all love
บรือ บรือบรือปัตตปิม I know I know I know บรือบรือปัตตปิม it the same ปะปยาปอกปอก อิสระปะปะยาปอกปอกปัตตปึน
ปวดหัวกับเด็กฝรั่งวะ เกลียดอะไรกัน
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลาอยากกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลียวหวีเดียวเหี่ยวหวีเหี่ยวไปเหี่ยวหวีเหี่ยวมา เขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความค่ำความคำชามขาวไก่หมูเมืองกุ้งเห็งอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูเมืองกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าเจ็บเจ็บเสามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกกินเหงือกกินน้ำมันทานแบกปืนเมืองปูนบอกตึกก่อนไปบอกตึกแบกปืนไปเลยปืนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดเหงือกกินน้ำมันทานแบกปืนเมืองปูนช่างมันติดทั้งเหงือกติดน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำเผือกขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลาอยากกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลียวหวีเดียวหิ้ว